สวัสดีจ้าพี่น้องมื้อนี้ พากัน <laughs> มาเก็บเอาหมาก พากันมาเก็บเอาหมากอันแอปเปิลข้างทางพี่น้องจ้า ทางพ่อใหญ่ข่อยเราสิขึ้นได้บ่พุ่นนะ เฮ้ยกระพุกกระโพอยู่สูงๆ เกิดแต่มันทางคนได้เก็บเด้อพี่น้องพุ่นนะหลายคักหลายแน่พุ่นนะ เอาขึ้นขึ้น ขนาดเพิ่นสูงๆกว่าเฮานี่หั่นเจ็บ <laughs> พุ่นนะ ถ่ายสู่เบิ่งบรรยากาศพี่น้องจ้า คุณสาเพิ่นสิเอาได้บ่พุ่น โอ้มันเขาเจ้าเลี้ยงงัว
Au. Kaputt.
กระปุด เก็บแอปเปิลพี่น้องจ้า อยู่สูงหายไปไม่สาวก็บ่ได้เอามาเนาะ ตอนซ่อนพุ่นนะ
Da ist ein dicker schöner.
ตามหนทาง
Oh Mann, ey, da.
เห็นเนาะ
So. Da ist ein dicker schöner.
ไม่จาก หน่วย
Gleich hoch, dann haben wir den da raus.
อันแอปเปิลมันอยู่หนทางนะพี่น้องจ้านี่ เก็บกินผู้ใดอยากก็เก็บ <laughs> หัวขวน หัวขวนคน โยนมา
Mit Leiter.
อุ๊บ โอ้ ต้นเดียวก็บ่แห้งเอาบ่ได้บ่มีไม้สาวมาเนาะ หมากแอปเปิลน้ำสายทางนะโอ้ยพุ่นน่ะแม่นไปเบิดพี่น้องจ้าน้ำสายทางนะพุ่นนะ
Da ist ein dicker Melli, den kannst du
อย่า
gleich hoch.
อุ๊บอุ๊บ จ้า
Komm.
ต้นเดียวก็พอแห้งแล้ว ขนาดผู้สูงๆนี่นี่ <laughs> บ่ได้บ่มีไม้สาวเนาะพากัน มาเอากันเลย
Da, komm.
อย่าด้า หน่วยบักใหญ่เลยพุ่นพี่น้องจ้า ของฟรีเด้นี่พี่น้อง
Die kannst du im Ofen machen.
อือฮึ
Bitte.
ของฟรีพี่น้องจ้าพุ่นน่ะเพิ่นโลนนะอุ้ยพุ่นน่ะ มันเน่าเนี่ยตกมาโลนมั่งสิ ปุ๊บ โอ้ นะต้นสูง อันนี้เน่าบ่นี่
Die sind ganz bitter.
เนี่ยกระปุด
Die sind kaputt. So, kaputt.
ดอก
Ist nicht kaputt. Ist nur angefressen hier.
ดอก
Von Tier angefressen, der auch angefressen.
อืม
Bratäpfel sind das mit. Die macht man in den Ofen rein. Ne?
อืม
Und Zucker drüber. Die kannst du 6 Monate liegen lassen, die Äpfel.
โอ้ลูกแบล็คเบอร์รี่พี่น้องจ้านี่ แดงๆอยู่ คุณนะ ยังแดงๆอยู่เลยนี่ แต่เบื้องต้นนั่นพี่น้องคุณ ต้น พากันมาเก็บเอาหมากแอปเปิลพี่น้อง พูดนะเบื้องต้นนี่สายทาง บุ้ยต้นนี่ไหมพี่น้องจ้าพูดนะ พูด สาขับรถมา ขับรถมาจอดไว้พี่ เอาเบิ่งดูบานนี่สิได้ว่าพี่น้องบานนี่สามสี่ต้นแล้วเอาก็บ่ได้อยู่สูงเนาะ บ่ได้เอา สาวมาเอามาบ่ได้เนาะ ปึ๊บ บ่ได้เอาไม้สาวมา กระปุด โอ้ไปสั้นนึงสิได้ผู้ใหญ่เอ้ยตาย
Weitergehe, rutsche ich hier runter.
<laughs> กระดาษเล่าสูงนี่เนี่ยสูงตั้ง180เมตร80พี่น้องจ้ามันใหญ่ไม่เฮงเตี้ยกว่าเล่าบ่เนี่ย ยังเอาบ่ได้
Kommt mit Leiter wieder, weißt du? Scheiße ist das. Scheiße.
แล้วก็ตาครับ มา
Ja, ich werfe da auf den Boden.
ไหน โอ้ย
Ja. Leg da rein.
บอกโยนใส่กระตามันโยนใส่ขี้ดิน
Gehen doch kaputt. Scheiße.
ป้าดกคักดกแน่ต้นนี่พุ่นนะพี่น้องจ้า อุ้ยดกคักอีหลีที่ต้นนี่ พุ่นอ่ะ ไม่สาวเอาเนาะพุ่นน่ะ
Da sind auch wieder dicke dran, aber kommt man nicht dran.
โอ้นี่นี่ดิเหี้ย โยนมาโหลด อบ
Ach, halt doch jetzt mal.
แต่เสียดายโลนทิมเบิร์ดเนาะพุ่นนะ แล้วก็ตา
Scheiße, Mann, schade. Hä?
ดีก็เข้าไปซื้ออันอยู่ซุปเปอร์มาร์เก็ตแพงๆนี่พี่น้อง
Scheiße.
แล้วเราโยนมั่งกี่นี่ หลายเติบ อุ้ยแต่อ่อนซ่อนถึงมีไม่สาวมาต่อยเอา
Ja, so schön, ne? Das ist schon kaputt.
Ah, eine Saure, du.
แม่นไปเบิดพี่น้องน้ำสายทางเนาะน้ำสายทางเนาะผู้ใดอยากก็มาต่อยเอามินเอาบ่อืดบ่อยากนานี่สุกแล้ว
Hm.
Lecker?
Mhm.
Du hast noch einen da.
Na, super.
แซ่บอ่ะ สมๆมันหวานพี่น้อง เพราะเจ้าบ่ได้ใส่ปอกใส่ปุ๋ยมันเกิดมันทางปุ๋ยมันทาง ไปอยากก็มาเก็บเอา ใกล้สวนก็เจ้า บรรยากาศใต้จะเบิ่งพี่น้อง คลิปนี้ก็บ่มีหยังหลายพี่น้องจ้าพามาเอาหมากแอปเปิลจ้าขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้อง เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy มื้อนี้มากับคุณสามีใจดี <laughs> เลิกงานแล้วไปแวะเอา อัน เมลี่มาเก็บอันหมากแอปเปิลมัน โอ้
Ja.
ดกคัก หลายนะ Guck mal da noch <laughs> Guck <laughs> da guck mal da da gehen und Auto มันสุกแล้วเนี่ย แบล็คบุรี แซ่บพี่น้องจ้าเนี่ย แบล็คบุรี ป๊าดเรายังไปจอดรถเอาอยู่ต้นพุ่นอีกอยู่พ่อใหญ่เอ้ยบอกมาว่าเอาต้นนี้ พุ่นไปเต้นเอาอยู่ต้นพุ่นเอา อันนี้แห้งลายแห้งตะหมากใหญ่ๆพุ่นนะ แต่อยู่สูงสูงพี่น้องพุ่น อยู่สูงสูงพุ่นเอาหาเบิ่งต้นไหม ต้นนี้ดกคักเลยพุ่นนะ ป๊าดมันสิเอาได้ สิขึ้นเอาเบิ่งกันนะมันนี่ เดี๋ยวยายเมย์สิขึ้นต้นไม้ <laughs> สิขึ้นได้บ่นี่ เด้อพี่น้องที่สุหมองสุบอนมาเก็บหมากแอปเปิล นำกันจ้า เก็บ นะมีตัวใหญ่ๆต้นนี่นะมันสิขึ้นบ่ได้เนี่ย ได้หลายเติบเลย เก็บแอปเปิลแอปเปิลฟรีพี่น้องจ้า ป๊าดนี่ตัวใหญ่ๆพุ่น มันขาวๆพุ่นนะ
Eine Leiter hätte man, das wäre gut, ne?
Da große.
เปิ้ลเขียวมีสองพันธุ์พันธุ์เขียวกับพันธุ์แดง เอาได้บ่ <laughs> หลายคักหลายแน่ ป๊าดมันหมากอันแบล็คเบอร์รี่ แบล็คเบอร์รี่อุ้ยพุ่นนะ ยังบ่สุกก็มีเนาะอันสุกแล้วก็มีเดี๋ยวพี่น้องสิพาเขาไปเก็บ อ๋อ แบล็คเบอร์รี่พี่นะ โอ้ยพี่น้องจ๋า แต่พัดมาจากเมืองไทยบ่ได้กินจักเที่ย เน่า
Brombeer.
ยะ แบล็คเบอร์รี่ก็เอิ้นแบล็คเบอร์รี่ <laughs> บอมแบะจะมันว่า หมากแดงครึ่งอยู่ ไปกินกับเกียร์นี่พี่น้องจ้านี่ เฮ็ดน้ำอันพริกอัน เกียร์กินกับ แซ่บ คนนี้เก็บอยู่ผู้เดียว อ่อนซ่อนออกคักออกแน่พี่น้องจ้าโอ้ก็เจ้าบ่ได้หอกได้หวงนะพี่น้องเพราะว่าตามหนทางเนาะน้ำหนทางหลวงพี่น้องจ้า บ่ได้อยากก็เก็บเอา หลายคักหลายแน่ หุ่นไปเต็มกระตาแล้ว กินนุก บรรยากาศน้ำทกหนทางพี่น้อง มาทางนี้อั่นขึ้นทั้งเขาปูน เขาขึ้นไปเก็บเห็ดว่าซั่นพี่น้องค่ะบ่ได้ไปดอกมื้อนี้เพราะว่า บ่มีเวลาดอก จะได้ไปรับลูกโรงเรียนแล้วบัดนี้ก่อนเลิกงานเลยพาแวะมาเอา แอปเปิล ขอบคุณหลายๆเด้อพี่น้องที่เขามาเบิ่งช่อง Melly Happy ไว้อยู่ก่อนจ้ะ ได้หลายแล้วก็ตาหนึงเลยพุ่น เบียร์ว่าแต่เบียร์นั่นบ่เพิ่นเอิ้น <laughs> ภาษาเยอรมัน แซ่บนี่พี่น้องหมากจะแซ่บคือกันนี่ โอ้ยลูกใหญ่ๆอยู่ข้างเทิงบุญน่ะเลยสิเอาได้ แต่ไรนะคุกมาดาอม มันโคสเหรอ เนี่ย เอากองไว้นี่ก่อน กองไว้กองไว้ น่ะ ป๊าดลูกใหญ่ใหญ่พี่น้องจ้าเพิ่นว่ามื้อหน้าเฮาเอาบันไดมาไต่เอาซั่นเพิ่นเอาเพิ่นสิขึ้น บอกขึ้นหลังรถบ่ขึ้นเหยียบหลังรถขึ้นก็บ่เหยียบ มึงปลาข้าวโพดเขาเจ้าพี่น้องจ้าพุ่นน่ะโอ้ย มาทางนี้เขาเจ้าเฮ็ดไร่ข้าวโพดเนาะพี่น้องถ่ายบรรยากาศสู่เบิ่งนำจ้ะ ถ่ายบรรยากาศสู่เบิ่งนำ ทาง มันก็หมู่บ้านพูนบ้านเขาก็ไปทางพูนแล้วพี่น้องพูน ออกไปพูนแล้วผ่านหมู่บ้านพูนไป มาไกลอยู่ในทางนี้
Melly, komm jetzt schnell.
ย่า ออกไปก็เป็นหมู่บ้านพูน
Gehen kaputt, komm bitte. Auffangen, schnell. Auffangen, sonst gehen die kaputt. Komm.
ลืมเปิดกล้อง <laughs> เพิ่นเหยียบหลังคารถขึ้นพุ่น อุ้ยดกคักดกแน่เนาะ
Reicht, ne?
อือหือ
Komm, hier. So.
โอ้ยขึ้นหลังคาพ่อใหญ่เอ้ย เอาจนแล้ว ยายแม่ลืมเปิดฮอดอันนั้น <laughs> ลืมเปิดกล้องพี่น้อง <laughs> พุ่นนะได้ตั้งหลายนึงพุ่นนะ ป๊าดพี่น้องจ้า
Hier nach weg.
พุ่นนะพี่น้องได้ตั้งหลายพุ่นนะ <laughs> เอากระตามาหน่อยเดียวได้เต็มรถ <laughs> ได้เต็มกระตาเลยพุ่นนะ หลายคักหลายแน่พี่น้องจ้า <laughs> เด้อมาเอาไปกินพี่น้องขอบคุณหลายๆเด้อจ้าที่เขามาเบิ่งพ้อกันคลิปหน้าจ้าพี่น้อง